Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น vlog ของแอดแกมในรอบ 3 เดือน คลิปนี้แอดแกมก็จะพาคุณทุกท่านไปตามติดชีวิตวันซ้อมรับปริญญาของแอดแกมณ ม.เกษตรบางเขนนั่นเอง อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีถ้าติดตามแอดแกมมานานก็จะรู้ว่าแอดแกมนั้นจบวิศวะคอมจากม.เกษตรกำแพงแสนรุ่น KU80 หรือเด็ก 63 นั่นเอง น้องๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่ได้รับชมรีวิวคณะวิศวะกับรีวิวหอที่แกมเคยอยู่แล้วก็อย่าลืมจิ้มไปที่ปุ่มตัวไอบนขวาด้วยนะ และสำหรับคลิป vlog นี้แกมก็จะเริ่มถ่ายในวันที่ 2 ตุลาคม 2024 นั่นก็คือวันนี้เลย ซึ่งไอ้แกมนั้นจะต้องไปซ้อมรับปริญญาในวันที่ 3 ตุลาคม 2024 หรือคือวันพรุ่งนี้ และแกมก็เคยได้โพสต์เชิญชวนแฟนๆทุกท่านมาร่วมแสดงความยินดีกับไอ้แกมแล้ว ซึ่งใครสะดวกก็จะมาเจอกันในวันที่ 3 ที่เป็นวันซ้อม หรือวันรับจริงซึ่งเป็นวันที่ 9 ตุลาคม 2024 นะจ๊ะส่วนใครที่ไม่สะดวกมาก็สามารถแสดงความยินดีผ่านทางโซเชียลหรือว่าใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยโอเค เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกานะผมอย่าลืมทุกท่านคนละ1ไลค์1แชร์1
Okay.
sub และ2ไลค์2แชร์2 sub ให้แกมและเดี๋ยวเราไปเจอกันวันซ้อมที่ 3 ตุลาคมกันเลยนะจ๊ะ Let's go เอาละเราก็มาถึงวันที่ 3 ตุลาคม 2024 กันแล้วครับผม ซึ่งตอนนี้แกมก็มาพักอยู่ที่โรงแรมริโวเทลใกล้ๆมอเกษตรบางเขนได้เลย เนื่องจากว่าญาติพี่น้องแกมเดินทางมาไกลพักอยู่ที่โรงแรม 1 คืนนั่นเองวันนี้ครับโหเช้าตรู่เลยประมาณตี 5จริงๆไอ้แกมก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 4มาแต่งตัวนะนี่ก็คือใส่ชุดนิสิตเต็มยศเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่สูทรอไปที่บางเขนอีกทีนะหอบชุดคุยไปด้วยนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่มอเกษตรบางเขนกันเลยเดี๋ยวเราจะไปเจอกับผองเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานพักหนึ่งได้โอเคเจอกัน let's go ตอนนี้แกมก็มาถึงที่หน้าตึกวิศวะของมอเกษตรบางเขนนะครับผมก็ประมาณ6 โมงฝนกำลังตกเลย
No.
<laughs> นี่เขาก็จัดซุ้มไว้ให้นะไว้ถ่ายรูปกับทุกคนนะครับผม นี่นะฮะข้างหน้าเราตรงนู้นก็จะเป็นลานกิจกรรมนิสิตซึ่งเป็นลานลงทะเบียนของคณะไอแกมเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวจะรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวจะเดินไปข้างในนะจ๊ะ โอเคฮะตอนนี้แกมก็ได้ทำการใส่สูทมาที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ใส่คุยนะตอนนี้ก็มาทักทายผองเพื่อนก่อนนะครับผมผองเพื่อนไอแกมเองไงครับแนะนำตัวครับ
ชื่อบอสนะฮะ
เพื่อนรักของไอแกมเองนะครับผม
เดี๋ยวรอเพื่อนอีก
<laughs> เดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่เจอกันนะครับผม
กลางอากาศ
เพื่อนเราทักทายหน่อยกล้อง
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละ
ครับ
โอเคตอนนี้เราก็รอถ่ายภาพหมู่กันอยู่เนาะประมาณ7 โมงเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับผม เอาละฮะเก็บกำลังจะเดินไปที่ตึกอะไรสักอย่างจำไม่ได้
ตอนเนี้ยไอ้15นี่ไอ้ตรงนี้คือที่เราอยู่14มันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ แล้ว14มันคือตึก
14คือตึกชั้นล่างหอสมุด
ชั้น3อาคารชูชาติ
อาคารชูชาติ
โอเค ไปต่อ แถวนี้แหละ
ลงทะเบียนนะครับ
นี่ไงเราเดินมาถึงอาคารชูชาติกัมพูแล้วอาคารหลัก
พี่ๆสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้านขวามือของน้องนะครับได้เลยนะครับมาลงทะเบียนก่อนนะครับ
ซ้ายมือเกต
ตุ๊กตานะครับจากที่สมาคมนิสิตเก่าตอนนี้ผู้ที่มอบอยู่ตรงกิจกรรม
สวัสดีครับว่าไง
ของสมาคม
โอ้ยออกอุ้ยตื่นเต้นจังเลยเนี่ยผมชอบ
สวัสดีครับ
ห่างกับน้องๆแค่32
ข้างหน้าเราไปรับของที่ระลึกได้เนาะ
ถ้าคนไหน4
ลงทะเบียน
ซีรีส์5 ซีรีส์6 นะครับ
รับของที่ระลึกนะฮะสำหรับบัณฑิต
มีกิจกรรม
สมาคมได้แชมป์เยอะเลยเรื่องจริงป่ะ
ได้ แชมป์เยอะครับเพราะว่านักกีฬาเรา
ไม่ได้แชมป์อะไรบ้างดีกว่า
ได้อะไรบ้างนะครับก็จะมี
เอาที่ไม่ได้อะ
เอาที่ไม่ได้มีตอนนี้มีแบตอย่างเดียวครับ
มีแบบอย่างเดียวสรุปว่าทุกกิจกรรมนี้ได้
ได้
คอนเสิร์ตการกุศลครั้งแรกนะครับของสมาคมไม่เคยจัดมาก่อนเลยนี่เปิดซิงกันเลย
จัดที่ไหนพี่ถามจัดที่ไหนจัดที่ไหน
โรงเบียร์เรียบด่วนเนี่ยครับเห็นเขาว่ากัน
เย่เราก็ได้ตุ๊กตามาแล้ว
น้องๆจบแล้วก็ไปได้นี่
ไปได้สิตัวละ2
โอเคตอนนี้เกมก็จะมาใส่ชุดคุยกันนะฮะ เราจะกลายเป็นเหล่าสมาชิกในโรงเรียนฮอกวอตส์ โอเคเกมก็ใส่คุยเรียบร้อยแล้วนะฮะบางอยู่ไม่ได้หนามากนะตอนนี้จะ7 โมงแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกถ่ายภาพหมู่
กับอาจารย์นะคะอาจารย์ ถ่ายเลยลูก
ภาควิชาไหนรับบัณฑิต นะครับทุกภาควิชาที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ขอให้รีบมาลงทะเบียนด่วนนะครับไม่ลงทะเบียนตรงนี้ไม่เข้า
ตอนนี้เกมก็ได้ออกมาจากการถ่ายภาพหมู่เมื่อกี้นี้แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่อาคารชูชาติกัมพูคณะวิศวะเพื่อไปเตรียมตัวเข้าซ้อมย่อยกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น ไปกัน ตอนนี้เกมก็มานั่งอยู่ที่อาคารชูชาติกัมพูแล้วเนื่องจากถ่ายรูปหมู่เสร็จเมื่อกี้นี้นะฮะตอนนี้ก็นั่งอยู่กับเพื่อนๆของไอ้แกมทุกคนนะครับ ทักทายกันหน่อยทักทายกล้องหน่อยอาร์ตี้ ทักทายเพื่อนสนิทของไอ้แกมนะครับผมชื่อ
ครับ ชื่อซันครับผมอเล็กซานเดอร์ครับ
โอเคก็เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงนะ 8:30 น.เกมจะต้องไปซ้อมย่อยที่อาคารชูชาติกัมพูนี่แหละแต่ห้องอะไรนะจำไม่ได้พอซ้อมย่อยเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนพักกลางวันนะครับ ณตอนนี้แกมก็ซ้อมย่อยเสร็จแล้วนะฮะเวลาประมาณเที่ยงหน่อยๆนะผมแกมก็ออกมาที่หน้าอาคารชูชาติกัมพูคณะวิศวกรรมศาสตร์ม.เกษตรบางเขนเองนะจ๊ะนี่ข้างหลังเลย ซึ่งตอนนี้ก็คือมีญาติพี่น้องมาหาเต็มเลยแล้วก็รวมไปถึงรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกันถ่ายรูปกันไปแล้วนะผมมีช่างกล้องส่วนตัวมานี่นะครับช่างกล้องส่วนตัวพี่บอสนั่นเองนะครับผม ครับผมโอ้ตอนนี้คนเริ่มเยอะกันแล้วนะฮะ
ทำได้
ไม่นะเขาบอกว่าพร้อมแต่งหน้าฟรีให้หนึ่ง
ใช่ไหมวัยรุ่นทุกคน โอ้โหเหงื่อโซกเลยตอนนี้ ถ่ายรูปกลางแดดมาประมาณ10 นาทีได้แล้ว
พี่น้อง
จริง ว่าแต่ข้างๆเรานี่ เป็นเพื่อนกันนะใช่ไหม ทักทายหน่อยกล้อง
มองไม่เห็น
เพื่อนคณะศึกษาศาสตร์
วันมีเหรียญด้วยครับโชว์หน่อย
เอาเหรียญด้วย
เหรียญด้วยอ่า ไปสัมภาษณ์ไปนะครับ บ๊ายบายครับ แทนมาหาวิลลี่เดี๋ยว
สวัสดีครับผม
พิธีกรโดนแย่งกล้องไปแล้วครับ
เรามาถามพี่เหล่าบัณฑิตกันดีกว่าว่าเรียน4 ปีเนี่ย บอกข้อดีของเขาให้เราเต็มหน่อย ก็จะเป็น
สั้นๆได้
แนะนำตัวภาควิชา แล้วก็เรียนมา4 ปีภาควิชาของคุณเรียนแล้วก็
แนะนำตัว เริ่มแล้วบอกนะ
ได้ค่ะ3 2 1
สวัสดีครับพี่กรวุฒิวรพุชัยชื่อเล่นชื่อเกมมานะครับจากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์วิทยาเขตกำแพงแสน
ไม่เป็นไรค่ะตัดได้ค่ะตัดได้ค่ะ
ก็4 ปีที่ผ่านมาข้อดีที่ได้เรียน
พี่คะเอาขอไอ้เริ่มต้น4 ปีใหม่ได้ไหมคะกดหายไปแล้ว
อ๋อ ยาว
3 2 1ค่ะ
ก็4 ปีที่ได้เรียนมาที่ภาควิชานี้นะผมก็ข้อดีของภาควิชานี้ก็คืออาจารย์ใจดีทุกคนแล้วก็เพื่อนๆ friendly ทุกคนเลยนะ สดจัด
ของเขา
ขอบคุณมากครับ โอเคตอนนี้มีรุ่นน้องมาหาแกมกันหลายคนเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวบ้างเป็นบางคนนะครับอย่างน้องคนนี้นะผมเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันผ่านเพจ Facebook นะครับผมทำคอนเทนต์แนวอนิเมะ light novel นิยายอะไรเหมือนกัน ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงในคลิปไหมฝากว้าฝากอะไรก็ได้เลย
อย่าลืมไปติดตามด้วยครับผมเพจโอตาคุธรรมดานะครับผมธรรมดาแบบทอทหารตลามแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ลงอะไรแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมฝากวาร์ปรุ่นน้องคนนี้นะครับน้องทีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้เกมก็ได้รุ่นน้องที่คอสเพย์มาหาแล้วเนี่ยทุกคนยายฟรีเลนจากเรื่องคำอธิษฐานในวันจากลานี่เอง ชื่ออะไรน้อง
ชื่อวาวค่ะ
โอเคแปะวาร์ปไปเรียบร้อย โอเค ณ ขณะนี้แกมก็เดี๋ยวจะต้องไปซ้อมใหญ่กันละ ต้องไปเดินขบวนไปทุกคน
กรวุฒิ วุฒิวรมุชัย กิติพัฒน์ช่อฟ้า
แกมก็วาร์ปกลับมาที่โรงแรมริโวเทลแล้ว หลังจากที่ไปซ้อมใหญ่มานะผมบอกเลยว่านั่งแช่อยู่ที่นั่นประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้โดยที่ไม่มีมือถือเลย ก่อนที่จะออกมาจากอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริเขาก็ได้ทำการแจกของที่ระลึกสำหรับบัณฑิตจบใหม่มาให้ด้วย เป็นพวกบัตรผ่านประตูสำหรับวันรับจริงวันที่ 9 เนาะแล้วก็ไฮไลท์สุดพิเศษ นี่มันคือบัตรสมาชิกของ MK Restaurant แล้วก็ยาโยอินั่นเอง ซึ่งทางมหาลัยเกษตรเขาได้โคกับ 2 ร้านนี้ไว้แล้วก็แจกให้บัณฑิตทุกคนลดราคาอย่างเดียวนะ ไม่ได้กินฟรี ทั้งหมดของวันซ้อมรับปริญญาของบัณฑิตแกมก็มีเพียงเท่านี้นะส่วนวันรับจริงเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าจะมาถ่ายคลิป vlog แบบนี้หรือเปล่า แต่อาจจะใส่เป็นคลิปภาพนิ่งเฉยๆเลยนะครับผมจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปรอดูกันในอนาคตเลยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมนะครับผมดูท่านคนละ1ไลค์1แชร์ sub ให้แกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน